ก็จะได้แบบ แกงส้มแบบน่ากินน่ากินแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมกุ้งแบบ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะครับนะอันดับแรกแกงส้มที่ใส่กุ้งนะครับผมจะใช้ตัวเปลือกกุ้งกับหัวกุ้งแบบนี้นะครับแกะแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะจากนั้นก็ใส่หม้อแบบนี้นะครับบอกเลยว่าวิธีนี้ก็จะทำให้ตัว น้ำแกงส้มนะครับมีความข้นโดยที่ไม่ต้องใส่แบบเนื้อกุ้งตำเนื้อปลาตำเลยนะครับจากนั้นใส่เกลือลงไปตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ จากนั้นก็รอให้เดือดนะครับเคี่ยวไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ก็ได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะ ตักตัว เปลือกกุ้งออกนะครับ ต้องบอกว่าน้ำที่ได้เนี่ยหอมมาก นะครับแล้วก็ตัวเปลือกกุ้งเนี่ยปกติเราทิ้งในถังขยะมันจะเหม็นนะครับถ้าต้มก่อนนะครับมันจะ ไม่ค่อยเหม็นถังขยะนะครับไม่เน่านะ จริงๆตัวซุปเนี่ยถ้าไม่เอามาทำแกงส้มก็จะไปทำต้มยำทำอะไรอย่างงี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ให้ดูน้ำซุปนะครับเห็นไหม มันจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็ใส่พริกแกงส้มลงไปนะครับ ตัวพริกแกงส้มก็เคยตำให้ดูนะครับก็ตามไปดูได้นะ นี่ก็ละลายพริกแกงส้มเลยนะครับ ตัวแกงส้มนะครับเวลาทำอย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะครับค่อยๆ ใส่น้ำไปทีละนิดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันใส่ไปนะครับมันจะ เปลืองพริกแกงนะครับเปลืองเครื่องปรุงนะ พอพริกแกงเริ่มละลายนะครับชิมพริกแกงดูนะครับว่าพริกแกงเค็มไหมถ้าไม่เค็ม เติมเกลือลงไปนะครับแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับนิดหน่อย น้ำตาลเล็กน้อยนะครับอันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับน้ำมะขามเปียกนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วก็แช่แข็งไว้นะครับจะได้ใช้งานง่ายๆจากนั้นพอน้ำแกงเดือดอีกครั้งนะครับรสชาติตอนนี้อาจจะยังไม่ได้นะผมจะใส่ผักลงไปก่อนนะครับเพื่อให้เขาแบบมีความหวานออกมาก่อนนะแล้วเราค่อยปรุงอีกทีนะครับตัวความเปรี้ยวก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ใส่ตัวมะนาวช่วยที่หลังนะครับ นี่ก็ใส่หัวไชเท้าลงไปนะครับพวกกะหล่ำปีนะครับ ดอกกะหล่ำอะไรพวกนี้ใส่ไปก่อนได้เลยนะครับ รวมถึง พวกผักกาดขาวนะครับผมจะใส่ไปก่อนเลย เพราะว่าผักกาดขาวนะครับเขาจะมีน้ำนะครับนะผมจะบอกว่าอย่าเพิ่งใส่พวกตัวน้ำเยอะนะครับ แครอทนะครับ วันนี้ผักก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับตามความชอบจะใส่ผักบุ้งหรือผักอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนะครับใส่ไปได้เลย นี่เห็นไหมครับพอตอนแรกเห็นไหมน้ำมันนิดเดียวเองนะครับเราใส่ผักไปพอผักเขา เริ่มสลดนะครับบางส่วนนะครับผักก็จะคายน้ำออกมา น้ำแกงส้มของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมถ้าเราใส่น้ำเยอะไปแต่แรกนะครับมันทำให้น้ำแกง ใสนั่นเอง พอผักเปื่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะใส่ถั่วนะครับกับ กุ้งสดนะครับลงไปนะแล้วก็ปรุงรสชาติให้มันได้ที่นะครับก็ จะได้แบบนี้เลยเห็นไหม นะครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับ ตบท้ายด้วยมะนาวนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้แบบ แกงส้มแบบน่ากินน่ากินแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมกุ้งแบบ สุกพอดีนะครับนะข้นมากๆนะครับ ที่สำคัญมีความหอมนะครับ กลมกล่อมนะครับ มีความแบบเปรี้ยวเค็มหวานนิดๆนะครับ มีความหอมของกุ้งนะครับ น้ำซุปเนี่ย หรือว่าน้ำแกงนะครับ มีความเข้มข้นมากๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ